สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพลัดถิ่น Channel นะคะพี่น้อง บ่ฮับ ตอนนี้เฮาก็สิออก ไปคิวรถนครชัยแอร์พี่น้องสิไปเอาเห็ดปวก หน้าแล้วฝากเห็ดปวกมาให้พี่น้องนี่ตอนนี้ตี 5จ้ะพี่น้องจ๋า กำลังสิไปเอาเห็ดปวกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไปเอาเห็ดปวกที่หมอชิตนะคะทุกคน ที่ อันคิวรถอันนครชัยแอร์จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วที่นั่งแท็กซี่ไป เพราะว่า คุณป้าเพิ่นว่ามันอันตรายคุณป้าให้นั่งแท็กซี่ไปพี่น้อง แล้วทาเป๊ปซี่ค่ะทาเป๊ปซี่ ค่ะเราไปสองคนกับน้องจ้ะพี่น้องกับน้องสาว สาวพรย่อยให้จ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้มาหอดกิโลเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เดี๋ยวจะข้าม ทางไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะจ้านี่ บรรยากาศเมืองไทย ย่างกลางค่ำกลางคืน แจ้งสว่างเลยจ้ะพี่น้องจ๋า คืนนะคะ กรุงเทพมหานครจ้ะพี่น้องจ๋า ย่างกลางคืนก็สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋า ไปรถเมล์กับคนหลายอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องไปรถเมล์คนก็หลายเดี๋ยวสาวน้อยท่ารถอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คนหลายอยู่พี่น้องบ่เป็นตาย้านปานใดเด้อจ้ะคุณป้าจ๋า มาฮอดกิโลเก่าแล้วจ้ะ ท่ารถเมล์กันก่อนจ้ะ นี่มันเป็นหน้าเซเว่นเนาะจ้ะ คนก็หลายอยู่นี่ หน้ารถเมล์ใส่ป้ายรถเมล์ อยู่นี่ก็สิเป็นเซเว่นใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เซเว่นใหญ่พี่น้องรถเมล์138มาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ขึ้นรถกันเลยจ้าพี่น้อง ถนน พี่น้องหนทางถนนโล่งมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีฮอดรถ ถนนโล่งโจ้งเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้ใกล้ สิฮอดหมอชิตแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า กำลังจะเข้าหมอชิตนะคะ เนี่ย ไม่มีรถเลย ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า หมอชิต2นะคะพี่น้องมาฮอดแล้วจ้ะ มาฮอดพี่เกือบ6 โมงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าบ่ได้เข้าหมอชิตสิไปอันคือรถนครชัยแอร์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า3 ปี3 ปีกว่าเนาะพี่น้องบ่ได้มาเหยียบบอนนี่มาแล้วก็ ใจก็หดหู่เนาะพี่น้องคิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมือง เฮ้ยอยากกลับบ้านเด้พี่น้องมาฮอดนี่แล้ว ฮอดคิวรถแล้วไปนครชัยแอร์ไหมคะ เอาเหรอ มันเสียตรงนี้เนาะมันที่กลับรถมันไกลเนาะ แต่ความจริงมันใกล้ๆเองใช่ไหมแต่ เออ
กลับไป จะข้ามนี้แหละมันไม่มีม้าลาย
อ่าฮะ
รถทุกคันต้องมากลับเนี่ย
ใช่ไหม
มาจาก
มันเออมันไกลมากเลยเนาะไกลมาก แต่ถ้าแบบ ถ้ามีม้าลายก็ดีอะเนาะ เราลงตรงนั้นแล้วก็
ม้าลายอยู่
น่าจะทำที่กลับรถไกลๆหน่อยเนาะ <laughs> นี่จ้าพี่น้องเขาก็ได้ของมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้อง ได้มาแล้วลังเห็ด เขาเอามาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยผู้หญิงน้อง พี่น้องจ๋าตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เฮาสิมาแกะเบิ่งว่าเห็ดเฮาเป็นจั่งใดพี่น้อง ว่าเห็ดเฮามันกินได้บ่จ้ะมาเบิ่งพร้อมกันเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณน้าแล้วก็ขอบคุณคนที่หิ้วมาให้เนาะ นางมาผู้เดียวแม่พี่น้องน้องสาว มาผู้เดียว แต่ก็อุตส่าห์หิ้วของมาให้ กล่องบักใหญ่หนึ่งแทนแทนแทน ว้าวพี่น้อง เนี่ยอันนี้ของน้อยค่ะ อันนี้ของดาวเอาไปค่ะ เนี่ยของดาว อันนี้ก็ของดาว เออทำไมดาวเยอะจังทำไมน้อยของน้อยน้อยมากเลยและน้อยเสียเงินเยอะมากกว่าดาวเลยนะของดาวอีกแล้ว นี่ของคุณน้อยค่ะ เออนี่ของคุณน้อย
เอาคุณดาวอีกแล้ว
เอาคุณดาวอีกแล้วเหรอ น้อยทำไมของน้อยแล้วมันน้อยจังเลยอ่ะ อ้าวดาวอีกแล้วเหรอไม่ใช่แล้วเออน้อย น้อยอ๋อน้อยหมดเลย อ๋อ นี่ของน้อยนะคะพี่น้องค่ะ ของน้อยหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้พี่น้อง หลายอีหลีพี่น้อง ได้กินแล้วจ้ะพี่น้องจ้าได้กินเห็ดปวกแล้วจ้า ขอบคุณเด้อที่ฝากมาให้กิน เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องจ้าอยากเห็นเห็ดปวกต้องรอติดตามชมคลิปหน้าด้วยจ้าบ๊ายบาย